สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะพามาผัดกะหล่ำเนาะ ผัดกะหล่ำใส่หมูเจ้า มานะเจ้า ป้าดาวตั้งหม้อหื้อแล้วเนาะ ตั้งหม้อหื้อแล้วเจ้า เอาน้ำมันเข้าใส่ ใส่หมูเหียน้อยเนาะ เพราะว่าอัน ผัดหื้อป้าป้าเปิ้นกิ๋นเองอะ ถ้าเฮาบ่อยากกิ๋นหมู เฮาก็เอาแต่ผัก ขอเปิดเครื่องดูดก่อนเจ้า วันนี้เอาอันอลูมิเนียม เอาตี้กั้นน้ำมันนี่มาบังนะเจ้า น้ำมันมันกระเด็นเนาะ ใส่หมูประมาณขีดนึ่งเจ้า ผัดกะหล่ำปี้น้อง มาเน่อเจ้า ผัดกะหล่ำใส่หมู กะหล่ำมาฮอดนี่แปงเนี่ย คนบ้านใหม่อะเจ้า ถ้าเข้ามาพิมพ์ในคลิปป้าดาวนะ ห้ามปักตะไคร้ ห้ามเขียนแวะไปแวะมาเน่อ มันไปติดสแปมอยู่หลังบ้าน ป้าดาวลบทิ้งละ ขอหื้อพิมพ์แต่รายก๋านในคลิปเจ้า เอาซอสหอยใส่ไปหน้อยนึ่งเจ้า กำเดียวก็ใส่แหมเนาะ เอาผัดกับจิ๊นนี่เจ้า เอาผัดกับเนื้อหมูอีกอะ ผัดเนื้อหมูหื้อมันสุกๆ ก่อนเจ้า เพราะเนื้อหมูนี่ชิ้นมันหนาเหมือนกั๋น ผัดหมูหื้อมันเหลืองๆ กรอบๆ หน้อยเจ้า เวลาเอาใส่กะหล่ำเนี่ยมันจะอร่อยหน้อยนึ่ง เอาพริกลงไปผัดโตยสักหน้อยนึ่งเจ้า ใส่ซอสหอยลงไปเจ้า ใส่ซอสหอย รสดี จ๊อนซาเจ้า ซาจ๊อนน้อยนี่เนาะ เอาโชยุญี่ปุ่นใส่เจ้า ซีอิ๊วญี่ปุ่นเจ้า ฮ้องว่าโชยุเนาะ มาเน่อเจ้า มากิ๋นผัดกะหล่ำเนาะ เมินละบ่ได้ผัดเนาะ ผัดบ่เยอะหรอกเจ้า สองจาน เอาผงชูรสใส่ไปหน้อยนึ่ง อันนี้ผักมันจะเหลืองนะ เพราะป้าดาวเอาซอสหอยใส่เนาะ มันก็เลยก๋ายเป๋นออกเหลืองๆ ทำกั๋นดูเจ้า ผัดกะหล่ำเนาะ อร่อยดีก่อเนาะ ผัดใส่เกลือก็ได้ น้ำป๋าก็ได้เจ้า แต่อันนี้ป้าป้าเปิ้นก็จะกิ๋นเนาะ ก็เลยเอาหมูเข้าใส่หื้อเปิ้นอย่างขีดนึ่งอีก ก็ได้ประมาณสองจานเนาะ ปอดีซื้อกะหล่ำแบบแก่มาอีกอะ กะหล่ำตี้แก่ เวลาเฮาเอามาผัดนะเจ้า เวลาเฮากิ๋นมันจะกรอบ ตัดพริกหนุ่มพริกจี้ใส่เหียสักสองสามเม็ด มันบ่เผ็ดหรอกเจ้า สองสามเม็ด เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ผัดกะหล่ำใส่หมูเนาะ ใส่หมูแค่ขีดเดียวเจ้า กะหล่ำก็ได้สองจานน้อยๆ เนาะ พอดีอะ สองคนคนละจานนี่ค่ะ ผัดใส่เกลือก็อร่อยเจ้า ผัดใส่น้ำป๋าก็อร่อยเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามนะเจ้า จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ เอากับข้าวสวยอร่อยเจ้า ผัดกะหล่ำเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ